กลิ่นแก้วนางผิง โดย วริษฐา กลิ่นแก้วนางผิง ยี่สิบห้า จริงหรือนางผิง เอ็งกล้าทำเสน่ห์ข้าทำให้ข้าต้องเป็นตัวตลกแก่สายตาผู้อื่นไม่เว้นกระทั่งบ่าวไพร่บนเรือนทุกคนคงตราหน้าข้าว่าหลงเอ็งจนขาดสติ คุณหลวงขจรถามเสียงสูงดวงตาวาววับบอกถึงโทสะแรงกล้าผิงยังคงก้มหน้านิ่งหมดฤทธิ์สิ้นอำนาจจึงส่ายหน้าอย่างอ่อนใจปล่อยหยาดน้ำตารินไหลลงตกที่หลังมือที่ประสานอยู่บนตัก ใครก็ได้ลากตัวอีผิงมันไปเคี่ยนเสียให้หลังลายเป็นตุ๊กแกบัดเดี๋ยวนี้ คุณหลวงขจรประกาศเสียงกร้าวไม่เหลือร่องรอยแห่งรักหรือหลงตลอดจนเมตตาให้แก่ผิงอีกต่อไป ผิงร่ำไห้สะอึกสะอื้นปานขาดใจรีบคลานเข่าเข้าเกาะขาคุณหลวงร้องไห้โฮ
คุณหลวงเจ้าขาจะใจดำกับบ่าวได้ถึงเพียงนี้เทียวหรือเจ้าคะลืมไปแล้วหรือเจ้าคะบ่าวคือเมียของคุณหลวงทั้งยังเป็นแม่ของลูกชายคุณหลวงอีกด้วย <laughs> อย่าให้บ่าวไพร่ด้วยกันมันต้องลากบ่าวไปเฆี่ยนตีเลยนะเจ้าคะบ่าวสำนึกผิดแล้ว
ผิงคร่ำครวญด้วยสำนึกถึงความผิดพลาดที่ได้กระทำลงไปกับคุณหลวงขจรหากแต่ทุกอย่างมันสายเกินแก้ไปเสียแล้วผิงปรารถนาบินสูงเยี่ยงนางพญาหงส์โดยที่ลืมคำนึงไปถึงชาติกำเนิดของหล่อนเองเมื่อบินสูงเกินแก่กำลังยามที่ตกจึงตกลงอย่างแรงและไม่ทันตั้งตัว ยังไม่ทันที่ร่างบางของผิงจะถูกลากตัวไปลงทันร่างของคุณหญิงช้อยกับละออก็โผล่ขึ้นมาบนเรือนพอดีสายตาของคุณหญิงช้อยที่มองมาทางผิงมีทั้งความสะใจสมน้ำหน้าและไม่ต่างไปจากแววตาของละออ ผิงน้ำตาคลอคิดอยากเข้าไปกราบแทบเท้าคุณหญิงช้อยเพื่อขอความเมตตาครั้นสบแววตาคู่คมกริบจากคุณหญิงช้อยผิงจึงถดถอยไปนั่งสุดเรือนคุณหญิงช้อยแสยะยิ้มเมื่อแลเห็นกิริยาหวาดกลัวอย่างสุดๆของผิงท่านจึงกระแทกเสียงพูดกับผิงขึ้นมาว่า
ไงยะนางคุณนายผิงเพิ่งมาสำนึกตนก็เมื่อสายไปเสียแล้วและนี่ท่านเจ้าคุณจะคิดการลงโทษมันเยี่ยงไรหรือเจ้าคะ
ประโยคท้ายของคุณหญิงช้อยหันไปทางท่านเจ้าพระยาพิชัยภักดีท่านจึงยิ้มก่อนตอบฉันให้บ่าวมันช่วยกันลากตัวนางผิงไปเฆี่ยนแล้วละคุณหญิง
ยังไม่เพียงเท่านั้นหากเคี่ยนแล้วท่านเจ้าคุณควรขังมันไว้บนเรือนที่ห้องลับเมื่อมันปรารถนาที่จะอยู่บนเรือนใหญ่มันต้องอยู่ในห้องลับไปชั่วชีวิตของมันไม่ต้องเห็นเดือนเห็นตะวันกันแล้ว
คุณหญิงช้อยพูดเสียงเข้มดวงตาเด็ดเดี่ยวก้มมองผิงอย่างชิงชังเมื่อปรารถนาอย่างยิ่งที่จะอยู่บนเรือนใหญ่ก็จงอยู่ไปจนชีวิตจะหาไม่ เพราะรู้ว่าถึงอย่างไรคุณสร้อยก็คงไม่กลับขึ้นมาอยู่บนเรือนใหญ่อย่างแน่นอนเธอใจแข็งนักอีกอย่างเธอก็ไม่ใช่คนสับปรับพูดจากลับกรอกเชื่อถืออันใดไม่ได้ตรงข้ามทุกคำพูดของคุณสร้อยล้วนศักดิ์ศรีพูดคำใดเป็นคำนั้นทางเดียวก็คือต้องขังผิงไว้ที่ห้องลับบนเรือนใหญ่ไปช่วยชีวิตของผิงหากปล่อยให้ผิงต้องออกมาจากห้องลับแล้วก็คงไม่ต่างอันใดกับงูเห่ากับชาวนา ผิงคงไม่ยุติความเลวแน่ต้องกระทำหนักยิ่งขึ้นเมื่อทุกคนรู้แล้วว่าหล่อนเลวคราวนี้ก็คงไม่ต้องเก็บความเลวไว้อีกต่อไปไม่หวั่นเกรงอันใดอีกแล้วระบายความเลวออกมาเต็มกำลัง ได้ฟังถ้อยคำอันเป็นประกาศสิทธิ์ที่หลุดออกมาจากริมฝีปากของคุณหญิงช้อยผิงถึงกับร้องไห้โฮโหยหวนสนั่นลั่นเรือนจนแม้พวกบ่าวไพร่บนเรือนใหญ่ต้องพากันยกมือขึ้นปิดที่ใบหูอย่างสุดรำคาญ ยามราตรีหมู่เมฆล่องลอยอ้างว้างเกลื่อนท้องฟ้าคุณสร้อยนั่งทอดสายตายาวไกลบนท้องฟ้าอยากรู้เหมือนกันว่าดวงวิญญาณของคนที่รักเธอที่สุดคนหนึ่งอาจล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าและกำลังจ้องมองมาทางเธอด้วยความอาลัย เพียงคิดความสุขก็บังเกิดขึ้นแก่ดวงใจอ่อนๆของเธอมันคือความจริงจิตวิญญาณและลมหายใจของเธอคุกรุ่นอยู่ด้วยฝันหากเป็นประหนึ่งเปลวไฟก็คงลุกโชนไม่มีวันดับ ดวงตาของคุณสร้อยฝันลางทีก็บอกถึงไฟเหงาร้าวรานลางทีก็บอกถึงไฟพราวระยิบรื่น
คุณสร้อยของบ่าวเจ้าขา กลับขึ้นเรือนใหญ่เถอะนะเจ้าค่ะ จะได้สมหน้าสมตาของคุณสร้อยเจ้าค่ะ
เสียงละออหวานหวานพร้อมร่างบางๆค่อยๆคลานเข่าเข้ามาใกล้ๆร่างแบบบางของคุณสร้อยที่ยังคงนั่งเมอในตาเลื่อนลอยไปสู่กลางนภา
เหตุอันใดละออจึงอยากเห็นฉันกลับขึ้นไปอยู่บนเรือนใหญ่อีก ละออไม่เห็นดอกหรือว่าเวลาที่ฉันอยู่ที่เรือนเล็กนี่ฉันมีความสุขมากเพียงใด
คุณสร้อยย้อนถามเสียงอ่อนหวานดวงตาช่างฝันยังคงเหม่อมองไปบนท้องฟ้า ดวงตาคู่สวยปนโศกไม่มีร่องรอยของความทุกข์โศกแต่อย่างไรทอดยาวไกลเหม่อมองเหมือนดวงตาคนเพ้อยามเป็นไข้ที่มองเข้าไปในความทรงจำหากแต่เป็นความทรงจำอันร้าวรานเสียอีกด้วย คนเราหากยังรู้สึกร้าวรานก็กลับยังหวนระลึกถึงอีกทำไมหนอละออครุ่นคิดอย่างสงสารนายสาว
ความสุขที่ยังคงมีความทุกข์แอบเคลือบแคลงใจด้วยนั่นหรือเจ้าคะ
ละออถามอย่างรู้ใจคุณสร้อยคราวนี้คุณสร้อยเลยยิ้มเศร้าๆดวงตาคู่งามเปลี่ยนเป็นช้ำความสูญเสียคนรักหรือเปล่าหนอที่ได้เขียนความเศร้าบนหัวใจอ่อนๆของเธอคงจริงเพราะนอกจากคุณหลวงมรุพงศ์สิริพัฒน์แล้วคงไม่มีชายใดแล้วที่จะรักและซื่อสัตย์ต่อเธอมากมายถึงเพียงนี้หวนคิดถึงถ้อยคำที่คุณหลวงมรุพงศ์สิริพัฒน์มักพูดกับคุณสร้อยอยู่เป็นประจำจนจำได้ในทุกๆถ้อยคำสตรีในโลกนี้มีมากมายนะก็จริงหากแต่สตรีที่พี่รักและปรารถนาที่จะร่วมหอเคียงคู่ด้วยมีเพียงสตรีเดียวนั่นก็คือน้องสร้อยของพี่ ช่างหวานยิ่งนักถ้อยคำจากผู้ที่หาชีวิตไม่แล้วและทุกครั้งที่คุณสร้อยกราบพระคุณสร้อยเองก็มักอธิษฐานเสมอว่า
หากชาติหน้ามีจริง ลูกก็จะขอพบชายที่รักลูกเพียงคนเดียวในชาตินี้
หวนคำนึงไปถึงการเก่าๆทีไรน้ำตาคุณสร้อยต้องรินไหลออกมาเสียทุกครั้งอยากร่ำไห้เพราะอยากเห็นหน้าคุณหลวงมรุพงศ์สิริพัฒน์อยากอยู่ใกล้ชิดให้คลายคิดถึงเหมือนดาวคู่ฟ้าดวงจันทร์คู่พระอาทิตย์
ปล่อยฉันให้มีความสุขของฉันอยู่ที่เรือนเล็กนี่เถิดนะละออ ขอหัวใจฉันมีสุขกับฝันของฉัน แม้ชีวิตจริงฉันอาจอาภัพในความรัก ฉันจึงขอสมหวังอยู่ในฝันของฉันเถิดนะ
คำพูดของคุณสร้อยแผ่วเบาเหมือนรำพึงนั้นหลุดริมฝีปากบางงามสีชมพูละออสะดุ้งแต่ไม่ห่างไปไหนอยากอยู่ใกล้ๆแล้วคอยปลอบขวัญ ยิ่งรู้ถึงความทุกข์ระทมของคุณสร้อยใจยิ่งรันทดตามไปด้วย
คุณหลวงมรุพงศ์สิริพัฒน์ท่านคงดีต่อคุณสร้อยของบ่าวยิ่งนัก จนแม้กาลเวลาล่วงเลยผ่านมาถึงสองปีแล้ว คุณสร้อยของบ่าวยังคงรักคุณหลวงอย่างไม่รู้คลาย
ถ้อยคำจากละออเพียงได้รอยยิ้มจางๆจากคุณสร้อยแทนคำตอบรอยยิ้มจางๆที่ปราศจากความชื่นมื่นละออจึงยิ้มจางๆให้แก่นายสาวแล้วแหงนใบหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเห็นหมู่เมฆสีเทาลอยต่ำเต็มฟ้าสีมนละออเคยได้ยินคุณสร้อยมักเปรยอยู่บ่อยๆว่าเธอชังยิ่งนักกับท้องฟ้าสีมนจึงคิดชักชวนเธอกลับเข้าเรือน
ดึกมากแล้วท้องฟ้าเริ่มเป็นสีหม่นเป็นสีที่คุณสร้อยไม่ชอบไม่ใช่หรือเจ้าคะ จ้าฉันไม่ชอบมันเลย สีท้องฟ้าหม่นหม่นมองแล้วมันเศร้าเหงาใจอย่างบอกไม่ถูกเยี่ยงนั้นฉันก็จะเข้าเรือนพร้อมกับละออก็ได้จ้า
กำลังจะลุกขึ้นยืนพลันทั้งนายสาวกับบ่าวสาวต้องหยุดตะลึงเมื่อสายตามองผ่านความมืดไปและพบเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครคนหนึ่งที่กำลังก้าวเดินตรงมาจากเรือนใหญ่
โจรโจรแน่ๆเลยเจ้าค่ะเข้ามาในยามค่ำคืนเยี่ยงนี้
พูดจบละออก็รีบวิ่งถลาเข้าเรือนและคว้าเอาดาบวิ่งกลับมาควงอยู่ที่หน้าเรือนพอแลเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มที่ได้ก้าวมายืนเป็นสง่าที่หน้าระเบียงเรือนละออถึงกับปล่อยดาบร่วงมือแล้วทรุดกายลงนั่งพับเพียบสองมือประสานกันไว้บนตักก่อนเอ่ยเสียงแผ่วเบาขึ้นว่า
คุณหลวงจะมารับคุณสร้อยกลับขึ้นเรือนหรือเจ้าคะ
ใช่ข้ามารับน้องสร้อยกลับเรือน ละออพยักหน้าแล้วค่อยๆคลานเข่าหายเข้าไปในเรือนอย่างเงียบๆเพียงรอคำสั่งจากคุณสร้อยที่ต้องให้เก็บเสื้อผ้ากลับขึ้นเรือนใหญ่ไปเป็นศรีสะใภ้ให้สมแก่วงตระกูลของท่านเจ้าพระยาพิชัยภักดี พอเหลือบเห็นร่างบางๆของละออไม่มีแล้วที่หน้าระเบียงเรือนคุณหลวงขจรจึงก้าวช้าๆเข้าหาคุณสร้อยที่ยังคงยืนนิ่งใจสั่นเพราะรู้ถึงแววตาของคุณหลวงขจรดีท่านกำลังปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้เธอก้าวขึ้นไปอยู่บนเรือนอีกครั้งเธอไม่ปรารถนาย้อนกลับขึ้นไปอยู่บนเรือนนั้นอีกแล้วเธอพบกับความสุขสงบที่แท้จริงแล้วที่เรือนเล็กแห่งนี้ยามที่เฝ้าคิดถึงคุณหลวงมรุพงศ์สิริพัฒน์ก็แสนสุขยามสวดมนต์กราบพระก็สงบนิ่งจนใจใสและนิ่งกลับขึ้นไปบนเรือนใหญ่กับพี่เถิดนะน้องสร้อย ช่วยกลับไปเป็นแม่ศรีเรือนให้แก่คนบาปเยี่ยงพี่อีกสักครั้งเถิดนะพี่สาบานว่าจะไม่ยกย่องหญิงใดเกินหน้าน้องอีกต่อไปแล้วคุณหลวงบอกพลางให้คำมั่นสัญญาแก่คุณสร้อยในทันทีหากแต่คุณสร้อยไม่ปรารถนาในสัญญาจากท่านสิ่งเดียวที่ปรารถนานั่นก็คือปรารถนาอยู่แต่กับเรือนเล็กแห่งนี้คิดฝากฝังลมหายใจสุดท้ายไว้กับเรือนเล็กเท่านั้น คุณหลวงขจรดวงตาเริ่มมนลงอย่างใช้ความคิดท่านคงทำสิ่งไม่ดีต่อคุณสร้อยไว้อย่างมากมายทำลงไปเพราะไม่รู้ตัวทำลงไปเพราะมนต์แห่งเสน่ห์หวนคิดมาถึงตรงนี้ผิงแม้ท่านเคยรักมาบัดนี้กลับชิงชัง ชิงชังก็เพราะผิงทำให้ท่านต้องถูกหลายคนตราหน้าว่าไม่ใช่ลูกผู้ชายและมองด้วยแววตาหยามเหยียบดูแคลนหลงเมียบ่าวจนขับเมียแต่งไปจากเรือนมันน่าอายยิ่งนักศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายศักดิ์ศรีของชายชาติทหารมันหายไปเสียที่ใดหมด
คุณพี่เจ้าคะ น้องกราบขอบพระคุณคุณพี่เจ้าค่ะ กราบขอบคุณทั้งกราบขอโทษแก่คุณพี่ด้วย ที่น้องไม่อาจกลับขึ้นไปอยู่บนเรือนได้อีก
น้องสร้อยยังโกรธพี่อยู่หรือพี่ขอโทษพี่ทำไม่ดีต่อน้องสร้อยลงไปก็เพราะพี่ไม่รู้ตัวพี่ตกอยู่ในมนต์เสน่ห์ของนางผิงมันคุณหลวงวิงวอนหวังความเมตตาจากคุณสร้อยและได้เธอกลับคืนเรือนอีกครั้ง
น้องกราบขอโทษแก่คุณพี่ไปแล้วไงเจ้าคะ ถึงเยี่ยงไรน้องก็จะขออยู่ที่เรือนนี้ไปจนวันตาย
สิ้นคำอ่อนโยนจากคุณสร้อยคุณหลวงขจรถึงแก่หน้าเศร้ามองคุณสร้อยด้วยแววตาสิ้นหวังจะไม่ให้อภัยแก่พี่จริงๆหรือถามอย่างหวาดหวั่นทั้งที่ใจก็ยังรู้แน่ชัดในคำตอบ คุณสร้อยแย้มยิ้มบางๆแม้ยิ้มนั้นจะอ่อนหวานอ่อนโยนเปลี่ยนไปด้วยความช่างฝันยิ้มของกลีบปากอิ่มงามยวนตาแต่ก็พาคนใจเหงาเยี่ยงคุณหลวงขจรต้องทอดถอนใจให้แก่รอยยิ้มของคุณสร้อยนั้นได้เยี่ยงกัน
น้องไม่เคยโกรธคุณพี่เลยสักครั้ง แล้วเหตุใดน้องจึงต้องให้อภัยต่อคุณพี่ด้วยเล่าเจ้าคะ ดึกมากแล้ว ขอเชิญคุณพี่กลับเรือนใหญ่ไปเถิดเจ้าค่ะ
ถูกขับอยู่บ่อยๆนักขับทั้งวาจาและสายตาเหตุใดคนที่มียศศักดิ์สูงเยี่ยงคุณหลวงขจรจะดูไม่ออกท่านจึงพยักหน้าช้าๆแล้วหันหลังก้าวไปจากเรือนเล็กด้วยความเหงาความเศร้าสร้อยและความเปราะไหวกว่าใบไม้ที่กรูร่วงง่ายดายในสายลมสะบัดคุณหลวงขจรคุ้นเคยกับบางสิ่งบางอย่างอย่างนั้นและนั่นก็คือความถูกยกย่องเทิดทูนจากหลายผู้คนเพิ่งสัมผัสถึงความไร้ค่ามองอย่างไม่มีค่าก็จากสายตาของคุณสร้อยนี่เองเปรียบประหนึ่งกับความบางวูบไหวของลมหายใจท่านในเพลานี้เอง ท่านเคยไม่เชื่อว่าความรู้สึกเหล่านั้นจะหลอมรวมก่อร่างขึ้นอย่างจริงจังในตัวตนของคุณสร้อย อย่างจริงจังอย่างชัดเจนและเป็นทั้งหมดของลมหายใจแล้วก็เป็นจริงในสิ่งที่คุณหลวงขจรไม่เคยคาดฝัน ความเหงาความโศกเศร้าความฝันฟุ้งเปราะไหวความหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีหากแต่ในตัวคุณสร้อยมีจริงขึ้นมาให้ประจักษ์แก่สายตาท่านเสียแล้ว คุณหลวงขจรมิกล่าวโทษว่าเป็นความผิดของคุณสร้อยหากแต่ทั้งหมดมันคือความผิดของท่านแต่เพียงผู้เดียวที่หัวใจไม่รักดีมีเพชรอยู่กับมือแต่ไม่อาจรักษาเพชรนั้นไว้ได้ปล่อยให้ต้องหลุดมือไปอย่างน่าเสียดาย ต้องก้มหน้ากลับเรือนด้วยหัวใจที่บอบช้ำ ที่กระท่อมสังกะสีเก่าๆของชดมีเสียงหัวเราะใสๆอย่างสาสะแก่ใจของจิตดังสนั่นลั่นเรือนจนแม้คนที่นอนกอดอยู่ยังต้องหยุดชะงักงันและชะโงกมองหน้าดำๆของจิตอย่างขัดข้องใจแลเห็นในตามีแววหวานอย่างฝันของจิตขันอันใดกันหรือนางจิต
ฉันก็ขันนางผิงมันสิจ้าเสนอหน้าขึ้นไปเป็นคุณนายไม่ทันไรก็ต้องถูกเขี่ยกระเด็นลงจากเรือนใหญ่เสร็จแล้วนี่แหละนะที่โบราณว่าไว้ทำบุญไว้น้อยนิดพอบุญหมดก็ต้องกลับคืนสู่สภาพเดิมๆอ้อไม่เดิมสิมันยิ่งเสียกว่าเดิมเสียอีกเดิมยังแค่บ่าวในเรือนมาบัดนี้แล้วต้องกลายเป็นนักโทษที่ถูกจองจำอยู่แต่ภายในห้องลับบนเรือนใหญ่
เฮ้ย ชดทอดถอนใจนึกเวทนาต่อผิงแม้ไม่ใช่ญาติแต่ก็บ่าวเรือนเดียวกันเคยเตือนผิงอยู่เยี่ยงกันถึงความมักใหญ่ไฟสูงแต่ผิงก็มีความทะเยอทะยานเกินกว่าที่จะยอมฟังคำจากชดซ้ำยังดุด่าชดเหน็บแนมชดทุกครั้งเมื่อพบหน้ากันหลังจากที่ผิงได้ขึ้นไปเป็นเมียคุณหลวงขจรบนเรือนใหญ่ นางจิตเอ้ยอย่าเที่ยวไปสมน้ำหน้าใครต่อใครเลยมันเป็นบาปกรรมของแต่ละคนผู้ใดก่อกรรมอันใดไว้ผู้นั้นก็ย่อมรับกรรมที่ตนเองสร้างเยี่ยงกันชดพูดเหมือนรู้ซึ้งในรสพระธรรมก็คงเป็นเยี่ยงนั้นเพราะชดเองก็แอบไปพบคุณสร้อยที่เรือนเล็กอยู่บ่อยๆและทุกครั้งที่ชดไปพบคุณสร้อยเธอมักสอนให้ชดได้ร่วงรู้ถึงคำสอนของพระพุทธองค์หากไม่ติดตรงที่มีเมียเป็นจิตลางทีชดก็อาจบวชไม่สึกก็เป็นได้ หวนคิดไปถึงคุณสร้อยใจเธอช่างแข็งยิ่งนักแข็งราวกับหินผาไม่อ่อนไหวแม้คุณหลวงขจรจะพยายามง้องอนและชวนเธอให้กลับขึ้นเรือนใหญ่เธอคงเจ็บคงช้ำอยู่มากจึงไม่อยากก้าวขึ้นไปบนเรือนใหญ่อีกตลอดไป
ฉันละสะใจเสียจริงๆที่คุณสร้อยเธอไม่ยอมย้ายกลับขึ้นไปบนเรือนใหญ่ อาจเป็นเพราะเธอกำลังคิดหลบทางให้แก่ใครสักคนหนึ่งด้วยเพราะคนคนนั้นมีบุญวาสนามากกว่าที่ต้องย้ายขึ้นไปอยู่บนเรือนใหญ่แทนคุณสร้อย
จิตพูดอย่างมากมายหลายความหมายหากแต่ดวงตาคู่เหลือกลานกับมีแววเจ้าเล่ห์แอบซ่อนเร้นอยู่อย่างลึกๆชดจ้องมองหน้าจิตอย่างขัดข้องหัวใจทุกๆคนต่างหมายหวังจะได้คุณสร้อยกลับขึ้นไปเป็นศรีสะใภ้ให้แก่ท่านเจ้าพระยาพิชัยภักดีกับคุณหญิงช้อยอีกครั้งคงมีเพียงจิตคนเดียวกระมังที่ดูพึงใจที่พูดอย่างมีความหมายแล้วอันใดกันที่เป็นความหมายลึกๆที่ซ่อนเร้นอยู่กับถ้อยคำและแววตาคู่นั้นของจิต นางจิตเหตุใดเองจึงพูดเยี่ยงนั้นทั้งที่ทุกคนต่างหวังให้คุณสร้อยเธอกลับขึ้นไปเป็นศรีสะใภ้แก่ท่านบนเรือนกันแทบทุกคน
งั้นหรือ
จิตทำเล่นลิ้น พอเหลือบเห็นชดทำหน้าไม่พอใจจิตจึงเสแสร้งแกล้งทำยิ้มหวานแล้วพยายามสงบจิตสงบใจเก็บซ่อนความริษยาไว้ลึกๆกับหัวใจดุจเดียวกับที่ต้องพยายามเก็บเขี้ยวเล็บไว้ก่อนเพื่อรอเพลางอกออกมาในภายหลังเมื่อแน่ใจแล้วว่าจิตคือคุณนายคนใหม่ของคุณหลวงขจร คงมีสาวๆมากมายหลายคนที่แอบคิดเยี่ยงผิงก็เพราะคุณหลวงขจรมีดีหลายอย่างทั้งหล่อทั้งรวยซ้ำก็ยังมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นถึงคุณหลวงมีบิดาเป็นถึงเจ้าพระยามีมารดาเป็นคุณหญิงคงจะมีเพียงหญิงบ้าที่ไม่คิดหมายปองท่าน สำหรับจิตแล้วหลงรักและปรารถนาในตัวคุณหลวงขจรนับแต่แรกที่พบหน้าท่านแม้ในครั้งนั้นเป็นการแอบมองหากแต่สักวันหนึ่งจิตคงไม่เพียงแอบมองอาจถึงกับนอนกอดกันบนเรือนใหญ่แทนคุณสร้อยและผิง นางจิตนั่นเองเป็นอันใดไปหรือดูทำตาเข้าสิเหมือนคนที่ตกอยู่กับความฝันและเป็นฝันหวานอีกด้วยเสียงชดดังขึ้นจิตสะดุ้งโกรธแต่ไม่กล้าแวดเข้าใส่เกรงชดจะอ่านใจหล่อนออกจึงเสแสร้งทำยิ้มหวานทอดเสียงหวานหวานอย่างเอาใจชด
พี่ชดจ๋าที่ฉันต้องฝันหวานอยู่ในเพลานี้ก็เพราะฉันตกอยู่ในอ้อมกอดของพี่ชดนี่จ๊ะ
ชดหลงชื่นใจกับถ้อยคำหวานๆจากจิตจึงก้มหน้าลงจุมพิษใบหน้าดำๆอย่างแสนรักก่อนเอื้อมมือไปปัดเปลวไฟจากตะเกียงให้ดับไปด้วยแรงลมจากมือของเขา ท่ามกลางความมืดจิตกลับทำท่าคล้ายสะอิดสะเอียนเหมือนอยากอาเจียนแต่พอเจอชดรุกเร้าเข้ามากๆใจที่อยากอาเจียนจึงกลับกลายเป็นความรันจวนจึงยกแขนทั้งสองข้างขึ้นกอดรัดจนร่างชดแทบแนบแน่นเป็นเนื้อเดียวกับจิต